ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับผม มื้อนี้หลังจากที่เราเลิกงานแล้วนะครับ ภารกิจแลงนี้นะครับเราก็มีภารกิจสำคัญนะครับ เมื่อมาฮอดเรือนแล้วสิ่งแรกก็คือ ไปเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยครับ หรือเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยครับ แล้วนี่ครับผม ไปให้อาหารมาลีอาหารกระต่ายครับ ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมพาไปให้อาหารครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับผมเจอเจ้าตัวแล้วครับ แนวหยอกแนวมักครับ อันนี้ขนมครับ ขนมของมาลี่ครับ ครับ ต่อไปนะครับเราก็มาล้างถาดมาลี่นะครับ และถาดที่รองรับอ่าพวกที่เป็นอืมมูลมูลต่างๆของมาลี่ครับ ที่เหนี่ยวไว้ที่เออไว้นะครับเราก็ต้องเอาไปทิ่มครับ ไปทิ่มแล้วเราก็เอาเอาถาดที่วางไว้นะครับ ที่รองรับนะครับ เอามาล้างให้เรียบร้อยนะครับ ล้างเช้าแลงครับ ส่วนมากตอนแลงผมก็สิเป็นคนเฮ็ดครับ เพราะตอนเช้าผมต้องไปทำงานนะครับ เดี๋ยวผมล้างถาดจักคราวก่อนครับ ล้างข้างหน้าข้างหลังให้มันเรียบร้อยครับ ล้างแล้วเราก็เอาไปไว้บ่อนเก่าครับบ่อนที่เราเอามา แล้วก็ภารกิจต่อไปเราก็เอาอาหารนะครับ เอาอาหารเอาน้ำให้มาลีนะครับ ครับอาหารมาลีนะครับเราก็สิให้เป็นแบบผสมครับ ผสมที่เป็นกระสอบใหญ่กับอันถุงน้อยครับ อัน มันก็สิได้เป็นผสมกันประมาณนี้ครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ถ้าเป็นเม็ดใหญ่ซื่อๆนี่ครับ มาลีบ่กินครับ ต้องมีแนวมาผสมครับ ผสมแล้วกินดีขนาดเลยครับผมเราก็ขยำให้เข้ากันครับผมก็หลายเติบครับยามเช้ายามแลงครับ กระสอบหนึ่งเนี่ยก็ก็ได้โดนอยู่ครับ ถ้าเป็นอาหารเม็ดใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าเม็ดน้อยจั่งซี้ครับเราซื้อไปถึงถุงถุงร้อยละ ถ้าอยู่โลตัสก็ร้อย ร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ครับ ถ้าเป็นอยู่แถวบ้านเราก็ประมาณร้อยหกสิบครับ ก็เป็นยี่ห้อที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ล่ะครับ ทั้งเม็ดใหญ่เม็ดน้อยนะครับ ทั้งให้อาหารกระต่ายครับ อาหารกระต่ายก็ให้ยี่ห้อนี่แหละครับ ยี่ห้อเดียวกันเลย ข้อดีของให้อาหารยี่ห้อนี้ก็อ้วนครับ อ้วนพีขนฟู ขนหลายครับ ยอมรับว่าดีอยู่ครับยี่ห้อนี้ครับเราก็ขยำไปครับ ขยำครับ ถ้าบ่ขยำเราก็ตามเทคนิคที่เรามีเลยครับ แบบใดได้เบิดเลย เกือบเต็มถ้วยเลยครับ เกือบเต็มชามครับ เกือบเต็มชาม ได้ข้าวแล้วยังน้ำครับ ก็ต้องวางคู่กันครับ เพราะว่ากินแล้วก็ต้องกินน้ำคือคนครับ คนกินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำ หมาคือกันครับ กินอาหารแล้วก็ต้องกินน้ำคือกันนะครับ ให้หลายๆครับ ยังตัวใหญ่ๆอ้วนๆยังเป็นตาแพงครับ ไปครับ ไปเอาน้ำให้มาลีกันครับผม มาครับ นี่ครับ น้ำ น้ำเราอาจจะเป็นน้ำในขวด น้ำกรอกก็ได้ครับ หรือว่าน้ำถังใหญ่นะครับ ขอให้เป็นน้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาดนะครับ หมากินได้นะครับ เทไปเลยครับ อ่า โอเคครับ บ่มีกลิ่นหยังครับ ได้น้ำ ได้อาหารเรียบร้อยครับผม ได้สองอย่างครับ อันนี้อาหาร อันนี้น้ำครับ น้ำ <laughs> แข่งให้เบิ่งบ่ได้ครับ มันสิคว่ำครับผม เนาะ เบิ่งส่ำนี้แหล้วเนาะครับเนาะ ไป ต่อไปเราก็เอาไปให้มาลีกินครับผม ให้น้ำครับผม ครับ ภารกิจต่อไปนะครับ เราก็สิมาให้อาหารกระต่ายครับ กระต่ายท่าหลายตัวแล้วครับผม คงสิหิวคัก อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำครับ เตรียมน้ำ เตรียมกระบอกน้ำ กดน้ำให้กระต่ายครับผม นะครับ เตรียมให้เรียบร้อย ตอนนี้น้ำก็ น้ำก็เบิดแล้วนะครับ อาหารก็เบิดแล้ว เดี๋ยว ไปให้น้ำ ไปกรอกน้ำ ไปเอาอาหารมาซะก่อนเนาะ เราจั่งมา อั่น ให้เทื่อเดียว งั้นเดี๋ยวไปเอาน้ำ กรอกน้ำ ให้น้ำให้กระต่าย แล้วก็ไปเอาอาหารก่อนครับผม จักคราวครับ ครับผม นี่ก็สิเป็นกระบอกน้ำนะครับ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำเอาไว้กรอก เอาไว้ให้ ให้กระบอกน้ำของกระต่ายครับ นะครับ มันจะมีตรงกดตรงนี้ครับ กดเลยครับ กดแล้วก็เอาใส่กระบอกครับ กดใส่กระบอกให้กระต่ายครับ เดี๋ยวกระต่ายก็สิกินเองครับ ตามธรรมชาติครับผม เนาะ ไป เอาน้ำให้กระต่ายกันครับ ตอนนี้นะครับ เราให้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สิไปให้อาหารนะครับผม นี่ครับ น้ำก็เต็มกระบอกไปสิครับผม เอาให้เต็มเลยนะครับเด้อ เราก็ต้องหมั่นเบิ่งตอนเช้าตอนแลงนะครับ ให้ตลอดเช้าแลงเช้าแลงครับ กระบอกหนึ่งมื้อหนึ่งพอดีเลยครับ เอานั่งหน้าหงอยครับ หิว หิวแท้ๆเลย นะครับผม อันนี้คืออุปกรณ์ การตวงครับ การตวงให้อาหารกระต่ายนะครับ ถ้าตัวเดียวเราก็ประมาณนี้ครับ ตัวเดียวประมาณนี้ครับ สองตัวก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสามตัวเราก็ให้เต็มครับ เคยบอกหลายคลิปแล้วครับว่า อ่า กระต่ายนะครับ กินบ่รู้จักอิ่มครับ เราให้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เพราะว่าอาหารกระสอบหนึ่งก็ อั่น แถวบ้านเรานะครับ มันก็บ่มี เราก็ต้องสั่งเขาแม่นบ่ครับ อาหารกระต่ายกระสอบหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยครับ รวมค่าส่งแล้วก็เกือบพันครับ ค่าขนส่งเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียว สองตัว สามตัวครับ เพราะในกรงอยู่ในนี่ครับ ในคอกนี้ ในฟาร์มนี้มีทั้งตัวเดียว สองตัว สามตัวนะครับ นี่ครับ เราปาด เราปาดขวดน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับ กายคอขวดตรงนี้มาจักหน่อยหนึ่งครับเนาะ ไป เราไปให้ ให้แล้วครับผม ไปครับผม จะพาไปเบิ่ง นี่ครับ ให้อาหารกระต่ายเรียบร้อยครับผม ได้ทุกกรงเลยครับ กำลังกินอย่างเอร็ดอร่อยครับ วันนี้เราก็ปล่อยเด็กน้อยกินให้เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม ภารกิจเอาหญ้าให้งัวครับ งัวสองตัวครับผม ไป จะพาไปเบิ่งงัวกินหญ้าครับ กินเป็นตาแซ่บเลยครับผม กินหลายๆ เอากินหลายๆ เราก็เอางัวไปล่ามครับ ล่ามไว้ข้างเรือนนี่แหละครับ พอค่ำแล้วเราก็เอามาเข้าคอกครับ เอาหญ้าไว้ในคอกนะครับเนาะ เอา เราปล่อยงัวกินหญ้าไปครับ ไป ครับ ภารกิจหลังจากเลิกเรียนมาเราก็เรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกเราก็ให้อาหารมาลีครับ อาหารหมาครับ ไซบีเรียนครับผม อ่า ภารกิจต่อไปเราก็ให้อาหารกระต่ายครับ ก็เรียบร้อยครับ ให้อาหาร ให้น้ำครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เราก็เอางัวเข้าคอกครับ ให้หญ้างัวครับ ก็ให้ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของสรรพสัตว์ทั้งหลายครับ ให้เขาพักผ่อนครับ กินแล้วพักผ่อนก็คือคนเรานะครับเนาะ กินแล้วก็พักผ่อนกายา เฮ็ดงานแล้วกลับมาบ้านก็กินข้าวอาบน้ำนอนนะครับ ทุกสรรพสิ่งในโลกนะครับ ครับ ก็จั่งใดก็ขอฝากทุกคนนะครับ กดไลก์ กดติดตามนะครับ ขอละครับผม ขอให้ทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมอยากได้เพิ่มยอดนะครับ เพิ่มยอดผู้ติดตามในช่องนะครับ ผมอยากให้ถึงพันคนเร็วๆนะครับ อยากให้มีผู้เบิ่งหลายๆนะครับ เข้ามาเป็นหมู่กันครับ นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามให้แล้วครับ จั่งใดก็ฝากช่องครูโอ๊ตโอ๊ตไว้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ